เราทุกคน ตอนนี้มีโอกาสมาพบคุยบรรดาลูกรักทั้งหลายตามเดิม วันนี้ความจริง ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อตอนบ่ายนี้ป่วยมาก คิดว่าจะไม่มีโอกาสมาคุยกับลูกกับหลาน ตอนนี้อาการทรงตัวนิดหน่อย ก็ถือโอกาสมาคุยกับลูกกับหลานตามปกติ เพราะว่าเป็นการเล่านิทาน สำหรับเสียงลูกหลานที่รัก จงอย่าถือเป็นสำคัญ แต่การป่วยของพ่อ มันมีเป็นปกติ เสียงคนป่วยก็ไม่ใช่เสียงคนปกติ ในเมื่อคนไม่ปกติเสียงก็ต้องไม่ปกติอันนี้เป็นกฎธรรมดาของโลก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโลกนี้เป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัวไม่มีความแน่นอนหรือเป็นอย่างนั้นหรือก็เป็นอย่างนี้ ทุกขังถ้าเรายึดถือมันมากเกินไปจิตใจก็เป็นทุกข์สู้วางเฉยไม่ได้ มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน อนัตตาในที่สุดมันก็พังทั้งหมดร่างกายก็พังเสียงก็พัง ทั้งรูปทั้งนามก็พังพังหมดไม่มีอะไรเหลือ ในที่สุดเราก็ถือการวางเฉยเป็นสำคัญ การที่เราพูดวันนี้ทั้งทั้งที่มันยังป่วยอยู่ ก็ว่าถ้าเรายังมีอยู่บ้างก็ควรจะทำ เพราะการปล่อยการงานในข้างค้างจะลูกหลานทั้งหมดปล่อยการบ้านในข้างค้าง ปล่อยวิชาความรู้ในข้างค้างไม่ตรวจดูตรวจสอบไม่ทบทวน ในเมื่อความรู้ก็ไม่ครบถ้วนอย่างนี้เป็นเขาถือว่าเป็นเอ่อเป็น อัปมงคล คำว่าอัปมงคลคือไม่ดีการงานทุกอย่างที่เราต้องทำต้องทำให้เสร็จ วิชาความรู้มีกี่วิชาต้องเรียนให้ได้เรียนให้รู้ แต่รู้ดีอย่างเขาที่จะใช้ได้ ตามที่พระเจ้าตรัสว่าต้องตรัสว่าอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังกรวัตมัง การที่มีการงานไม่ค้างค้างจะว่าเป็นอุดมมงคล ความจริงสำหรับพ่อ งานนี้ไม่เกี่ยวเป็นงานประจำเป็นงานอดิเรก ถึงแม้ว่าจะเป็นงานอดิเรกแต่เป็นอาหารจิตของใจของบรรดาลูกทั้งหลาย อาหารใจที่เป็นของแน่เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสันเจสันเจตนา เจตนาอาหาร หมายความว่าอาหารของใจความจริงลิ้นก็แข็งเสมหะก็มัด ที่หาไม่รับพูดไม่ชัด ก็เลยความว่าวันนี้มาเล่านิทานกัน เป็นให้อาหารทางใจสำหรับบรรดาลูกรักทุกคน แต่นิทานวันนี้จะเป็นเรื่องของดาวพระพุธ หรือว่าโลกพระพุธ ความจริงพระพุทธนี่ก็เป็นพระเสวยอายุองค์หนึ่ง ในตำราโหราศาสตร์ เขากล่าวว่าพระพุธเป็นสมภเคราะห์ นั่นก็หมายความว่าบุคคลใดมีพระพุทธเสวยอายุ บุคคลนั้นจะมีความสุข เพราะว่าพระพุทธเป็นผู้ให้ความสุข แต่ว่าพระพุทธจะเสวยอายุจริงๆสิบเจ็ดปี ในช่วงสิบเจ็ดปีนั้นก็มีพระอื่นแทรก ถ้าพระดีเข้ามาแทรก ก็เสริมความสุขให้มากขึ้น ได้เอิญพระที่มีความเร่าร้อนเข้ามาแทรก ก็จะความทุกข์มาเติมในความสุขสุขบ้างทุกข์บ้างเยือกเย็นบ้างเร่าร้อนบ้างสมมติว่าถ้าพระอาทิตย์มาแทรกพระพุทธพระพุทธมีความเยือกเย็นมีความเป็นสุขพระอาทิตย์พระอาทิตย์เร่าร้อน คนที่ถูกพระอาทิตย์แทรกก็หนาวหนาวร้อนร้อนดีมั่งไม่ดีมั่งสุขบ้างทุกข์บ้าง ถ้าพระจันทร์มาแทรกพระพุทธกับพระจันทร์รักกันมากสมเคราะห์เหมือนกัน ความสุขที่มีจากพระพุทธให้ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าพระอังคารคือจอมเทวดาแห่งสงคราม หรือที่เรียกว่าพระเจ้าแห่งสงครามพระอังคารนี่ดุร้ายมากเป็นความเร่าร้อนมาก ตามที่บรรดาลูกรักทั้งหลายทุกคนทราบอยู่แล้วเมื่อวันวานนี้ ก็จะทำให้พระศุกร์เตือนพระพุทธมีความเยือกเย็นอยู่มีความร้อนอกขึ้นมา เกิดความว่าความสุขกับความทุกข์ปะปนกัน ถ้าบังเอิญพระพฤหัสเข้ามาแทรกท่านเป็นผู้ใหญ่ พระพุทธมีความเยือกเย็นมีความสุขและผู้ใหญ่เข้ามาแทรกก็ทำให้มีความสุขยิ่งขึ้น ถ้าพระศุกร์เข้ามาแทรกก็มีความจะมีความสุขและมีความร่ำรวยมากขึ้น ถ้าพระเสาร์เข้ามาแทรกโลกรัก ยุ่งอีกเสาร์ไม่เกรงโตหรือถ้าราหูเข้ามาแทรกกับความเป็นพันเกเรราหูนี่ขี้เมาเสาร์ไม่เกรงโต เรื่องความเอาความทุกข์เข้ามาแทรกความสุข ในเมื่อดาวพระเคราะห์เขากล่าวถึงพระพุทธว่าเป็นดาวที่ให้ความสุข ฉะนั้นวันนี้จะไม่ได้จะพูดถึงดาวพุธ ก็ต้องพูดกันในด้านของความสุข ที่ความสุขถ้าจะมีขึ้นมาได้บรรดาลูกหลานที่รัก มันต้องมีสิ่งที่มีชีวิต ความจริงดาวพระพุธนี่ถ้าตามดาราศาสตร์ หรือว่าเราที่เขาส่องกล้องดู แต่ถ้าใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เขาจะเห็นมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบ บางทีที่บอกว่าในดาวพระพุธไม่มีสิ่งที่มีชีวิต แต่ว่าเรื่องนิทานในบรรดาลูกรักทั้งหลาย จะเอาสิ่งที่มีชีวิตสักกี่แสนประเภทก็ได้นิทานที่อย่างหนึ่ง ก็รวมความว่าวันนี้ดาวพระพุธต้องมีสิ่งที่มีชีวิต แต่ว่าทั้งหมดนี้ที่เล่ามาเป็นเรื่องของนิทาน ขอบรรดาท่านผู้ฟังก็ดีท่านผู้อ่านก็ดี จงอย่าถือเอาเป็นตำรา ถ้าถือเป็นตำราท่านจะกลุ้มใจตาย ก็เล่ากันต่อไปว่าจุไร คนสวยซึ่งมีอายุย่างเข้าห้าปี ซึ่งมีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ไม่สงสัยในความดีของท่านมีความเคารพแน่นแฟ้นมาก และก็มีศีลบริสุทธิ์มีกำหนดสิบบริสุทธิ์มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาต่อท่านผู้มีคุณ วันนี้จุไร หลังจากการทำบ้านกลางประกันบ้านเสร็จ นั่งอยู่หน้าพระพุทธรูป จิตก็นึกถึงภาพพระพุทธรูป จิตก็ชื่นบานเมื่อลืมตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงภาพท่าน ภาพก็ติดใจผ่องใสกำลังใจก็เป็นสมาธิ สมาธิทรงตัวเป็นกำลังของฌาน เมื่อกำลังของฌานเกิดขึ้นกำลังของปัญญาก็เกิดขึ้น ทั้งนั่งที่นั่งทั้งทั้งที่นั่งเผลอไปแต่จิตใจคิดไปก่อนว่าดาวพระพุธเป็นยังไง เมื่อวันวานนี้เราไปดูพระดาวพระอังคาร พระอังคารที่ชาวโลกเขาเรียกว่าเทพเจ้าพูดเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งสงครามคือว่าถ้าดาวอังคารเสวย ฤกษ์ของประเทศใด ประเทศนั้นต้องเกิดสงคราม ไม่สงครามภายนอกก็สงครามภายในสร้างความร้าวร้อนให้เกิดกับปวงชนในประเทศนั้น ตอนนี้สำหรับดวงดาวพระอังคารจะมีสิ่งที่เป็นแสนยานุภาพในอาวุธยุทโธปกรณ์สำหรับทหารอยู่มาก แต่ว่าสงครามจริงๆโลกรัก ไม่ใช่แต่ต้องการอาวุธอย่างเดียว หรือไม่ใช่ว่าต้องการแต่ทหารอย่างเดียว หรือว่าต้องการเฉพาะทหารกับอาวุธทั้งสองอย่างก็หาไม่ได้ สงครามจะเอาท้องเดินไม่ได้ต้องเอาอาหารเดินฉะนั้นในสงครามต้องมีอาหารคือทรัพย์สิน ฉะนั้นโลกพระอังคารและดาวพระอังคาร ยังมีทองคำมาก มีทองขาวมาก มีเงินมาก มีเพชรนิลจินดามากและมีความสำคัญด้วย มีแร่ธาตุที่มีราคาสูงสูงอยู่ในดาวพระอังคาร ถือว่าเป็นพลาธิการของสงครามของกองทัพ กองทัพจะไปไหนอาหารต้องตามไปด้วยทรัพย์สินต้องตามไปด้วย ถ้าขาดอาหารขาดทรัพย์สินกองทัพก็พัง นั่นหมายถึงความแพ้ ก็รวมความว่าโลกพระอังคารเต็มไปด้วยสรรพาวุธ และเต็มด้วยเสบียงอาหาร ไม่ว่าหน่วยรบก็มีหน่วยพลาธิการก็มี ตอนนี้ก็มาว่าถึงดาวพระศุกร์ ในเมื่อจุไลคิดทบทวนไปทบทวนมาก็ว่าอังคารเป็นดาวสงคราม วันนี้เราอยากจะดูดาวพระพุธเธอคิดไว้ก่อนก่อนที่นั่งดูพระ พอจิตเข้าเป็นสมาธิสมบูรณ์แบบทั้งที่ยังไม่คิดว่าจะไป จิตก็หลุดไปทันที พร้อมกับดวงใจเห็นภาพพระอยู่ข้างหน้าแจ่มใสมากเป็นประกายพรึก ขณะที่จิตหลุดลอยไปก็ปรากฏว่าเป็นลอยอยู่เหนือโลกพระพุทธ ในตอนนี้บรรดาลูกหลานที่รัก จุไรได้ยินเสียงพระท่านตรัส ว่าจุไรลูกรัก ลูกมีความดีมาก เมื่อทำการบ้านเสร็จขณะที่ทำการบ้านก็ดี รับฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ก็ดี รับคำแนะนำตักเตือนสั่งสอนของบิดามารดาก็ดี ลูกสามารถระงับนิวรณ์ได้อย่างดี คำว่านิวรณ์เป็นคุณชาติ กั้นความดี แปลอย่างนี้เบาไป คำว่านิวรณ์ก็แปลว่าเป็นคนเป็นพวกกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นิวรณ์ก็คือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสำหรับสัมผัสระหว่างเพศ ในการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ในการที่สามง่วง ในการที่สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปไม่ยอมรับและจดจำคำสั่งสอน ในการที่ห้าสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงควรหรือไม่ควร อารมณ์เลวๆอย่างนี้ไม่มีในจิตใจของเจ้าไหลลูกรักเวลารับคำสอน ฉะนั้นเวลาที่มองในภาพพระพุทธรูป อารมณ์เลวๆอย่างนี้จะไม่ปรากฏในจิต เมื่ออารมณ์เลวห้าประการไม่ปรากฏในจิตจิตก็เป็นสมาธิจิตสะอาดความเป็นทิพย์ก็เกิดกำลังของความเป็นทิพย์ก็เกิด ฉะนั้นจุไลลูกรักทั้งๆที่ยังไม่คิดว่าจะมาโลกพระพุทธ แต่ก็สามารถมาถึงได้จงจำไว้ว่าคนที่มีความคล่องในฌานก็ไม่ต้องภาวนา เพียงแค่นึกว่าจะต้องการไปไหนและทราบอะไรก็ตามจิตจะรวบรวมกำลังใจทันทีตัดนิวรณ์เองโดยอัตโนมัติจิตสะอาดแล้วก็จะถึงภาพนั้นทันทีอย่างของโลกนี่อย่างช้าไปแต่ความจริงก็ยังเหลือยังเร็วกว่าหลายหลายคน แต่ถึงนั้นก็ดีอย่างช้าไปจะพยายามรวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิให้จิตสะอาดอยู่เสมอ นั่นคือไม่สนใจกับอารมณ์อื่นนอกจากจับภาพพระหรือคำภาวนา หลังจากนั้นพระท่านก็ตรัสว่าลูกรักจงดูข้างหน้า ดวงดาวที่เห็นนี่เป็นโลกที่เห็นนี่เป็นดวงดาวพุธเป็นโลกพุธ คำว่าพุทธะแปลว่ารู้ได้เบิกบานแล้วความจริงลูกรักที่รับฟังทุกคน วันพุธนี่เราใช้ทอทงสะกดเฉยๆแต่พุทธะที่เราแปลว่ารู้เบิกบานแล้วก็ดีรู้ก็ดี มันก็มีทอทหารสะกดทอทงต่อท้ายกำกับโชว์ เขาแปลว่ารู้ได้เบิกบานแล้ว เราก็ใช้กันแค่สำเนียงว่าพุทธะเหมือนกัน ในเมื่อพุทธเหมือนกันก็ต้องแปลว่ารู้ได้เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นนิทานเรื่องนี้ก็ไปไม่รอด ในเมื่อดาวพุธเป็นดาวรู้ดาวรู้นี่หมายความต้องตัดอารมณ์ที่ไม่รู้เจ้าจงดูดาวพุธ ถ้ามองดูดาวพุธแล้วก็จะรู้ทุกอย่าง ด้านหน้าของดาวพุธ คือด้านหัวต้องถือว่าด้านหัวก็ด้านหาง ด้านหัวของดาวพุธเป็นดาวหัวโล้นปราศจาก บ้านเรือนบุคคลและต้นหมากรากไม้ เพราะด้านหัวของดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากคำว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไม่ใช่อยู่ชิด ยังไกลจากแสงไฟที่ห้อมล้อมดวงอาทิตย์เจอไหล หลายล้านโยชน์ รับเป็นล้านล้านโยชน์แต่หลายหลายล้านโยชน์ไกลมากแต่ว่าการมองดูลูกรัก การมองดูจากที่ไกลของไกลก็เห็นว่าไกล ตัวอย่างเมฆขาวก็ดีเมฆดำก็ดี ที่ลอยอยู่ในอากาศ ถ้าเรามองจากพื้นดิน จะมีความรู้สึกจะมีความเห็นว่าแม่เมฆนี่ติดท้องฟ้าคือฟ้าสีเขียว เราที่เรียกว่าสีฟ้านั่นคือฟ้า แต่เมฆเป็นลอยติดท้องฟ้าจริงๆแต่พอเราขึ้นเครื่องบินไป เครื่องบินผ่านเมฆไปแล้ว ทางขวาฟ้าก็จะสุดไกลแสนไกลสุดลูกตาของเรา ความจริงมันไม่ได้ชิดกันเลยเครื่องบินบินเหนือเมฆไปไกลแสนไกลมาก มองดูเมฆคล้ายๆกับพื้นดินนะเว้ยเหมือนกับทะเล แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังสูงตามเดิมข้อนี้ฉันใด การมองสิ่งที่ไกลมันไกลจากการอาจเห็นเป็นใกล้ได้ ฉะนั้นโลกพระพุทธก็เหมือนกัน ที่เขาลือกันว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แต่ความจริงไม่ไกล ถ้าวัดกันไปจริงๆก็ไกลจากแสงไฟที่หุ้มห่อดวงอาทิตย์อยู่ห่างๆนับเป็นล้านล้านโยชน์หรือล้าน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  ล้านล้านใหม่ก็แล้วกันนะเวลานี้โยชน์เขาไม่ใช้ นับเป็นล้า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 นไกลมากไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น แต่ด้านหัวจ่อก็หาตามด้านดวงอาทิตย์ แล้วก็ไม่พลิกไปก็เหมือนกับโลกของเราที่เราอยู่ เธอหมุนในลูกข่างหัวปักในรูปเดิม ฉะนั้นด้านหัวของดาวพุธจึงมีแต่ความเร่าร้อน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นร้อนบ้างและเย็นบ้าง ร้อนอย่างเดียว ถามว่าถ้าจะร้อนจะเผาไฟเผาแดงโชนแล้วไหม้ก็ตอบว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นมันร้อน ร้อนขนาดต้นไม้ขึ้นไม่ได้ ร้อนขนาดสิ่งที่มีชีวิตจะอยู่ไม่ได้มันร้อนจัด พอเข้ามาถึงตอนกลางกลางของดวงดาวและโลกพระพุธ ดาวพระพุธก็ได้โลกพระพุธก็ได้ ตอนนี้จะมีความร้อนน้อย ถ้าเลยกลางเข้าไปนิดหน่อยเริ่มมีความอุ่น เลยเข้าไปมากหน่อยเริ่มมีความเย็น เลยใกล้ไปสุดท้ายเย็นเฉียบ เป็นน้ำแข็งแฉะ หมายความว่าหนาวเฉียบ เรื่องความว่าโลกพระพุธ หรือดาวพระพุธเป็นดาวรู้ เราจะรู้ได้ทั้งสองประการรู้ได้ทั้งความร้อนและความเย็น ความแกร่งของด้านหัว เป็นที่ไม่พึงพิสมัยของใครทั้งหมด คนก็ไม่ต้องการสัตว์ก็ไม่ต้องการแม้แต่ต้นไม้ไม่มีชีวิตก็ไม่ต้องการขึ้นไม่ได้ ร้อนจัดแต่พอมากลางกลาง ต้นไม้หายาก แต่ว่าความจางของความร้อนหมดไปมาก ก็จะร้อนขนาดเทียบกับตะวันออกกลาง ไม่นิทานนะ มันถูกและผิดก็ไม่มีความสำคัญถูกเท่านั้นแหละ เราพูดคนเดียวไม่มีใครกัดคอลูกรัก ใครจะว่าผิดก็ช่างเขาเราว่าเราถูกก็แล้วกันมันก็หมดเรื่อง เรื่องความว่าตรงกลางร้อนจัด แต่ร้อนไม่ถึงด้านหัว ถ้าจะเริ่มเริ่ม มีกระแสน้ำนิดนิด แต่ไปเอาเหยมากน้ำในทะเลของดาวพระพุธและโลกพระพุธ ในตอนนี้ก็ยังกินกันไม่ได้ เพราะมีเค็มจากกระแสดินและก็ทราย มันเค็มเพราะอะไรก็ไม่ทราบใครเกลือไปใส่ก็ไม่ทราบ ยังกินกันไม่ได้น้ำไม่ควรจะกินเลยกลางเข้าไปคิดว่าวัดเอานี้ก็แล้วกัน หนึ่งในสามของดาวพระพุธเป็นสถานที่เราไม่ต้องการนับจากหัวเข้ามา ขอโทษนะ สองในสามของดาวพระพุธ นับจากหัวโลกเข้ามาเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการ คือแกร่งคือเครียดมีความร้อนไม่มีอะไรดีเลย เลยจะได้ไปเหลือตอนท้ายหนึ่งในสามของโลกพระพุธ เริ่มเย็นก็ไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็เย็นเฉียบ ด้านปลายโลกขั้นสุดท้าย ก็เลยว่าขั้วโลกเหนือของเรามันเย็นเฉียบขนาดนั้นน้ำเป็นน้ำแข็ง ยังไม่มีการคลายตัวและไม่ไม่ทราบถึงเป็นน้ำแข็งตลอดเวลา เมื่อเมื่อแสงอาทิตย์สาดมาไม่ค่อยจะถึง เพราะว่าแสงสว่างถึง แต่ความร้อนที่มีความสำคัญมากที่สามารถละลายน้ำแข็งได้มันไม่ถึง ส่วนที่เป็นน้ำแข็งก็ต้องเป็นน้ำแข็งไปตามเดิมความเย็นเฉียบมีปรากฏตามเดิมนี่เรื่องความว่าเรามาโลกพระพุทธ โลกพุทธแปลว่าโลกรู้เราก็เริ่มรู้ รู้ว่าโลกพระพุทธนี่มีแต่ความร้อนและความเย็น ในเมื่อความร้อนเป็นเหตุเผาผลาญสิ่งที่มีชีวิต และพืชพันธุ์ต่างๆแต่ความเย็นและโลกรัก ความอุ่นและความเย็นเป็นตัวสร้างสิ่งที่มีชีวิตและพืชพันธุ์ต่างๆอย่างในประเทศไทยเรา ในประเทศอินเดีย อย่างนี้เกี่ยวกับความร้อน เป็นประเทศสูงสุดร้อนแต่ไม่ร้อนเกินไป ของเราก็มีต้นไม้มีป่า นี่ก็มีแม่น้ำมีทะเล มีทั้งมนุษย์แต่มีทั้งสัตว์ ก็รวมความว่าโลกพุทธก็เช่นเดียวกัน แต่นี้เรามามองดู ตามจินตนาการ ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านจะโปรดจะลืม ว่าที่เล่ามาทั้งหมดที่ห้ามถือเป็นตำรา เพราะเป็นเรื่องของนิทานเอาจินตนาการคือคิด การทำการคิดด้วยเหตุผล ในเรื่องเมื่อโลกพุทธเป็นสมเคราะห์ เป็นโลกที่ให้ความสุข สิ่งที่จะอำนวยความสุขในโลกพุทธมีหรือไม่ จุไลก็มองดูไปลูกรัก เห็นพระเป็นบอกว่าจุไลลูกรัก วันนี้เสียงไม่ดีนะลูกนะ เพราะว่าตอนกลางวันป่วยเมื่อตอนบ่ายรับแขกเสียมามันแข็งเต็มคอ ตอนนี้คลายตัวลงนิดหนึ่งแล้วเสียงก็ไม่มีความสำคัญเอาเรื่องก็แล้วกัน ท่านกล่าวว่าจุไลลูกรักมองดูต่อไปสิลูก ในโลกชมพูคือโลกมนุษย์ เขาลือกันว่าโลกพุทธไม่มีสิ่งที่มีชีวิต แต่ว่าถ้าโลกไหนก็ตามทีถ้ามีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีต้นไม้ต้นหญ้างอกงาม ในโลกนั้นต้องมีสิ่งที่มีชีวิต ถ้าจะไม่มีชีวิตจริงๆก็ต้องเป็นอย่างโลกพระจันทร์และโลกพระอังคาร โลกพระจันทร์ความจริงก็น่าจะมีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่ามีสภาพแกร่งเกินไป อากาศน้อยเกินไป เมื่อโลกพระอังคารเร่าร้อนมากเกินไปมีทั้งสองอย่างไม่ได้ ว่าโลกโลกพระพุทธไม่เป็นดินลูกรัก ไม่ใช่หิน มองดูพื้นผิวของโลกมันเป็นดิน บางส่วนจะเป็นหินบ้างก็เหมือนกับโลกเรา มันเป็นหินน้อยๆไม่มีความสำคัญ แต่ผิวจริงเป็นดินที่ดินลึกลงมาก ช่วงหน้าของโลกพระพุทธเป็นดินเผาที่มีความสุขมีกลิ่นหอมไม่ถูกน้ำแต่น้ำไปไม่ถึงแน่ มาตอนหลังตอนหลังไปเลยส่วนกลางไปแล้วมีความชุ่มชื้นมาก ฉะนั้นมองดูดินตอนหลังจะมีดินสีดำมีความชุ่มไปด้วยน้ำยิ่งตอนปลายก็ชุ่มมาก ในเมื่อมีดินชุ่มตัวไหลลูกรักดูต่อไป เห็นหรือยังมีต้นหญ้า มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ที่เป็นอาหารได้จุลัยก็ตอบว่าเห็นแล้วเจ้าค่ะ ท่านก็เลยนำมาตอนท้ายของโลกพระพุทธ ว่าจงดูตอนท้ายสิ มีอะไรบ้าง เธอก็ตอบว่าตอนท้ายท้ายมีสภาพหนาวจัด มีหิมะมาก มีสภาวะเป็นน้ำแข็งเยอะ เธอก็ตอบว่าถูก น้ำส่วนท้ายทั้งหมดเป็นน้ำแข็งทั้งหมด ก็เลยความว่าเดินบนน้ำแข็งกันได้ ไม่ต้องกลัวน้ำแข็งอะไรและไม่ต้องกลัวน้ำแข็งยุบมันแข็งจริงๆในเมื่อชมไปรอบๆก็ทราบสภาพตามความเป็นจริง ต่อมาพระท่านแนะนำจุไล ว่าจุไลลูกรัก ลงไปส่วนหนึ่งในสามของโลกพระพุทธด้านท้าย แล้วใกล้เข้าไปดวงตาจะเห็นชัด จุไลก็ปฏิบัติตามนั้น เป็นลอยอยู่เหนือพื้นโลกประมาณหนึ่งกิโลเมตร พระก็ถามว่าเห็นอะไรหรือยัง เธอก็ตอบว่าเห็นทุกอย่างเจ้าค่ะ ต้นหญ้าเล็กๆก็มองเห็น ต้นไม้ใหญ่ก็มองเห็น อาคารบ้านเรือนก็มองเห็น ถนนหนทางก็มองเห็น แม้โลกนี้ช่างมีความสุขเหลือเกิน ต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมด หาที่แห้งแกร่งเป็นแล้งจัดในโลกมนุษย์ไม่มี โลกนี้น่าจะมีความสุข พระท่านบอกว่าถูกแล้ว ในเมื่อโลกพุทธเป็นโลกสมรสตามตามพระเสวยโลกของโหราศาสตร์ ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเสวยอายุบุคคลใดบุคคลนั้นจะมีความสุข แต่นี้โลกพุทธจริงๆก็เป็นโลกที่มีความรู้ก็ต้องมีความสุขถ้าอย่างนั้นจุลัยลูกรักลงไปต่ำ เราไปยืนใกล้พื้นดิน แต่ไม่ต้องลงดิน เพราะเดินที่ดินเราเดินช้า เราใช้อากาศเป็นการแท้เป็นที่เคลื่อนที่ของเราเราไปเร็วไปตามกำลังใจนึก เมื่อขึ้นลงมาต่ำแล้วถึงถามว่าจุไรเห็นอะไรไหมลูก แกก็กราบทูลว่าเห็นเจ้าค่ะท่านถามว่าเห็นอะไร จุไรบอกเห็นถนน ถนนสวยสดงดงามมาก แค่คันหลังใหญ่คล้ายศาลาวัด มุงกระเบื้องแดงจัดสีสดสวย ไม่ได้มีบ้านคน เป็นที่อาศัยแต่เป็นที่น่าสงสัยว่าเรือนหลังใหญ่ที่เรียกว่าคล้ายศาลามันเป็นแบบทรงไทย มองลงไปก็มีสวนต้นหมากรากไม้มีต้นกล้วยมีต้นอ้อยมีมะพร้าวมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่โลกมนุษย์เรามี เธอกลับมาทูลถามองค์พระเดชพระจินสี ว่าโลกนี้เหมือนโลกเราหรือเจ้าค่ะ เธอตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายโลกเราจะว่าเหมือนไม่ได้ เพราะโลกนี้โลกนี้ก็มีความสุขกับโลกชมพูที่เราอยู่มาก หลังจากนั้นพระเดชพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสว่าจุลัยลูกรัก เราคุยกันเพลินไปนะซึ่งเวลาไปสามสิบนาที ต่อไปนี้พ่อจะของดสักนิดหนึ่งเป็นการให้น้ำพักผ่อนสักหน่อยหนึ่ง คนฟังก็จะเมื่อยคนอ่านก็จะเมื่อย พักสักนิดหนึ่ง แล้วต่อไปเรามาต่อกันใหม่เพราะตอนนี้ก็ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกรักรับฟังทุกคนสวัสดี